แล้วก็ผมก็เชื่อว่าเป็นไปได้สูงมากนะครับว่าทั้งแบงก์ชาติทั้ง เฟดเนี่ยอาจจะขึ้นครั้งนี้ครั้งสุดท้ายหรืออีกครั้งหนึ่งก็หมดแล้ว เต็มที่ผมเชื่อว่าข้อที่หนึ่งดอกเบี้ยหยุดดีกับมูลค่าดีกับการเปรียบเทียบ
อืม
ปันผล
อาจารย์หมูมองว่าถ้า วันพุธเนี้ยกนง.ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย มันจะเป็นท้ายๆของดอกเบี้ยขาขึ้นแล้วหรือยัง แล้วมันจะทำให้แรงกดดันเรื่องดอกเบี้ยที่มีต่อหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ย มันมันพีคตามไปด้วยไหม จากนี้ไป แรงกดดันเรื่องดอกเบี้ยต่อหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้ามันจะน้อยลงไหม มิติดอกเบี้ยอาจารย์หมูวิเคราะห์หน่อยครับ
ผมคิดว่าน่าจะขึ้นดอกเบี้ยอันนี้ก่อน
อืม
จุดสองห้าเนี่ยน่าจะขึ้นด้วยสองเหตุผลเหตุผลที่หนึ่งคือรักษาเสถียรภาพการเงินบาทไว้หน่อย อันที่สองที่สำคัญกว่าคือผมคิดว่ารัฐแบงก์ชาติน่าจะ อยากจะ สร้างกระสุน ให้ตัวเอง
อืม
คือเหมือนกับพอขึ้นไประดับหนึ่ง แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเศรษฐกิจเราเกิดไม่ดีหรืออะไรอยากจะกระตุ้นขึ้นมาเขาก็จะมาลดลงมาได้ถูกไหมครับ แต่ถ้าคุณไม่ขึ้นไปเลย
ครับ
<chuckles> คุณคุณลดลงมาคุณจะลดจากอะไร มันไม่ไม่มีประโยชน์แล้วจริงๆตอนนี้เศรษฐกิจไทยก็ ก็ไม่ได้แย่ เรียกว่า สามเปอร์เซ็นต์ กว่าเนี่ยแล้วแต่ค่ายไหนจะพูดอะนะผมว่ามันก็มีช่องว่างในการที่ทำให้แบงก์ชาติ ขึ้นได้บ้างแล้วก็ผมก็เชื่อว่าเป็นไปได้สูงมากนะครับว่าทั้งแบงก์ชาติทั้ง เฟดเนี่ยอาจจะขึ้นครั้งนี้ครั้งสุดท้ายหรืออีกครั้งหนึ่งก็หมดแล้ว เต็มที่คราวนี้ถ้าขึ้นปุ๊บอ่าโรงไฟฟ้านะครับโรงไฟฟ้าเนี่ย
อืม
ความคิด เอ่อเดิมตั้งแต่เรารู้จักตลาดหุ้นดีกว่า โรงไฟฟ้าต้อง discount day อะไรนะฮะ ดี ซี เอฟ ใช่ไหมครับแล้วข้างล่างก็จะมีตัวหารของดอกเบี้ยใช่ไหมครับหรือในมองในมุมข้างบนก็คือว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันก็จะเป็นตัวเปรียบเทียบ
ครับ
เอ่อเงินปันผลอ่าใช่ไหมเมื่อก่อนเราจะมองแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่าผมพูดอย่างนี้ดีกว่า ด้วยตลาดที่มันเหวี่ยงเยอะๆมาไม่รู้กี่ปีแล้วนะคุณอันที่หนึ่งนะฮะ อันที่สองด้วยตลาดที่มันเกิดความเสี่ยง มากขึ้นเรื่อยๆถูกไหม คุณด้วยนะเพราะว่าตลาดเดี๋ยวนี้มันมีข่าวสารเร็วจริงบ้างเท็จบ้าง แล้วมันเป็นเอ่อสมัยก่อนเนี่ยเราใครเคยเชื่อว่าโรงไฟฟ้าจะมีความเสี่ยงเรื่องการเมือง ไม่มี แต่มันก็มีขึ้นมาแล้ว
น้อยมากอะ น้อยมากที่จะคิดว่าว่าเสี่ยงอะ
อ่าแต่มันมีแล้ว
อา
อ่าใครสมัยก่อนเราไม่เคยเชื่อว่าราคาก๊าซจะขึ้นบ้าๆบอๆอย่างนี้แล้วกันปีที่แล้วอะ
อืม
แล้วจนทำให้โรงไฟฟ้า เอส ซี พี ขาดทุน เราก็ไม่เคยเจอ นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เคยไม่เคยเจอแล้วเจอเนี่ย ไม่แปลกเลยเดี๋ยวนี้มันเหมือนจะไม่ค่อยแปลกแล้วนะ ดังนั้นคุณต้อง
อืม
expect the unexpected อะ ผมถามว่าอย่างโรงกลั่นนะคุณคุณคุณยุทธนาคุณเคยเจออะไรนะติดลบไหมคุณเคยเจอ margin ติดลบตัวนั้นตัวนี้เต็มไปหมดคือมันเมื่อก่อนมันไม่เคยมีแล้วอยู่ดีวันดีคืนดีคุณก็มาเจอ
ค่าการกลั่นใช่ไหม?
margin ห้าหกสิบเหรียญเงี้ยโอ้ยใครจะไปเชื่อหรือคุณไปเจอถ่านหินห้าร้อยเหรียญอย่างเงี้ยคุณเชื่อเหรอไม่มีใครเชื่อหรอกแต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาหมดแล้วนะ
อืม อืม
ดังนั้นผมกำลังจะบอกคุณว่าโลกวันนี้อะไรที่มันดูเหมือนเป็นไปไม่ได้แต่มันเป็นไปได้อะไรที่มันเคยใช้เหตุผลเดิมๆมาอธิบายส่วนใหญ่จะอธิบายไม่ได้ผมใช้คำว่าอย่างนี้แล้วกันเช่นอะไรคุณยุทธนาเช่นคนเขาพูด
มันเกิดขึ้นได้
invert yield curve ทุกวันนี้มันยัง invert yield curve อยู่นะมันกว้างมากเลยนะแต่ผมถามว่าตอนนี้คนกลัวอะไรกลัวเศรษฐกิจอเมริกาดีเกินนะไม่ได้กลัวเศรษฐกิจมาไม่ดีนะ
ครับ อืม
แล้วผมยังคิดว่ามันคงไม่มีใครพูดแล้วมั้งว่าอเมริกาจะ recession นะ
เบาลงไปเยอะนะถ้าถ้าเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้นะ
ไตรมาสหนึ่งออกมาเท่านี้ไตรมาสสองออกมาเท่านี้ไม่ไม่แต่มันยัง invert yield curve อยู่นะ
ครับ ใช่ ๆ ใช่
คือที่ประเด็นที่ผมกำลังจะบอกคือคุณเจอ invert yield curve กว้างๆลึกๆมากสุดในรอบหลายสิบปีใช่ไหมแต่คุณกลับเจอเศรษฐกิจอเมริกาที่ดีมากๆเหมือนกัน
อืม
ทนทานยิ่งกว่าสีทนได้นะโอ้โหอ่าเฟดเฟดขึ้นขึ้นขึ้นนะเขาก็ยังอยู่ของเขาได้อะถูกไหม
อืม
คือคือประเด็นที่ผมกำลังจะเล่าก็คือว่าขึ้นดอกเบี้ยรอบเนี้ยคุณผมไม่เห็นด้วยเลยอะกับการที่นักลงทุนจะไปบอกว่าเฮ้ยมันจะดีต่อโรงไฟฟ้าหรือแย่ต่อโรงไฟฟ้าเพราะสองมิติที่ผมพูดไงมูลค่าก็คือเอามา discount และปันผลเอามาเปรียบเทียบถูกไหมเพราะว่าผมต้องบอกตรงๆว่าถ้าซื้อโรงไฟฟ้าหุ้นโรงไฟฟ้าตอนนี้มันไม่ได้ปลอดภัยขนาดนั้นนะ
อืม อืม
<laughs> พูดกันตรงๆนะคุณดูดิหุ้นไฟฟ้าแต่ละตัวเนี่ยมันเหวี่ยงไหมอะ
เบี่ยง
โอ้เหวี่ยงทีหนึ่งนี่
ๆ จารย์จารย์หมูครับ
เอาตายได้เหมือนกัน
นิดหนึ่งนะ ในเชิงพื้นฐานเนี่ย โรงไฟฟ้าเนี่ยไม่ชอบดอกเบี้ยขาขึ้นใช่ไหมอาจารย์หมู
ใช่แต่อย่างนี้ครับแต่เดี๋ยวนี้มันมีวิธีการที่เขาบริหารจัดการได้
อืม
เช่นเขาจะไปออกรีไฟแนนซ์ตอนที่มันกำลังจะขึ้นหรือเขาก็ออกพันธบัตรบอนด์ออกเป็น green bond ออกเป็น perpetual bond ก็ได้ไม่ใช่บอนด์ธรรมดาอย่างเงี้ยนะครับแล้วมีอะไรอีกหรือไม่เขาก็จะออกเอ่อหนี้เป็นวิธีอื่นแบบกระจายตัวเป็น
ครับ อืม
dollar bond เป็นคือมันจะมีวิธี
ครับ
สามสี่ แบบครับซึ่งทำมันหมายความว่าอะไรหมายความว่าเขาล็อกที่ดอกเบี้ย
อืม
ไม่ใช่แค่ล็อกดอกเบี้ยนะครับล็อกไอ้อัตราแลกเปลี่ยนเงิน
ครับ
currency ด้วย
อืม
ดังนั้นเนี่ย คุณจะสังเกตว่าเดี๋ยวนี้ ดอกเบี้ยขึ้นหรือดอกเบี้ยลงอ่ะ มันไม่ได้หมายความว่า บริษัทจะมีภาระดอกเบี้ยเพิ่มเยอะ เพราะมันไม่ค่อยมีบริษัทไหนหรอกครับ
อืม
ที่จะปล่อยให้ดอกเบี้ยตัวเองลอยตัวหมด
ครับ
ส่วนใหญ่ผมว่าลอยตัวครึ่งหนึ่งก็เยอะแล้ว
อืม ๆ
ส่วนใหญ่น้อยกว่านั้นด้วย
ทีนี้ ครับ ที่ถามเนี่ยเรื่องดอกเบี้ย ก็คืออย่างที่อาจารย์หมูพูดตอนต้นเนี่ย เป็นเชิงเปรียบเทียบ ผลตอบแทนจากปันผลหุ้นโรงไฟฟ้ากับดอกเบี้ย
ใช่
ถ้าดอกเบี้ยสูง
ใช่
ๆ เสน่ห์ของหุ้นโรงไฟฟ้าที่เขาดูกันที่ปันผลเนี่ย เสน่ห์จะน้อยลงใช่ไหม ถ้ายังเป็นดอกเบี้ยขาขึ้นอยู่เนี่ย
ใช่
นะครับ อาจารย์หมูบอกใช่ใช่ไหม
ถูก
คำถามคือว่าแล้วตอนเนี้ยอาจารย์หมูมองตรงกันด้วยหรือเปล่าว่าเป็นปลายของดอกเบี้ยขาขึ้น มันจะเป็นผลดีหรือน่าจะเป็นผลเสียต่อหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้า หรือยังบอกไม่ได้เพราะว่าตัวแปรอื่นๆมันก็มี มัน มันบอกไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ว่าดีหรือไม่ดี ตกลงยังไงครับอาจารย์หมูครับ
ผมว่ามันดีด้วยสามข้อ ผมตอบว่าดี
อืม
อ่า ข้อที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องดอกเบี้ยที่คุณพูด ถ้ามันจบขาขึ้นจริง สมมุติแล้วกันนะครับ ขึ้นหนึ่งครั้งแล้วจบ หมายความว่าอะไรครับ หนึ่ง คุณคาดเดาได้แล้วว่ามันไม่ขึ้นละ มัน มันหลงแบบไม่รู้แต่มันจะไม่ขึ้น แปลว่าอะไรครับ สมมุติถ้าคุณเปรียบเทียบปันผล แปลว่าปันผลนั้น มัน สมมุติมันอยู่ที่ตัวเลขหนึ่งแล้วกัน แล้วคุณเปรียบเทียบกับดอกเบี้ยของรัฐเงี้ย
อืม
พันธบัตรรัฐแล้วกัน มันก็ไม่ไปแล้วถูกไหม มันก็จบแล้วไง มันไม่ขึ้นแล้วไง อ่าแสดงว่าดีกับเราถูกไหม
อืม
หรือถ้ามองในมุมว่า คุณจะ discount ด้วย ดี ซี เอฟ ก็นะ ดอกเบี้ยมันเลิกขึ้นแล้ว มันก็จะอยู่กับที่ ถ้าไม่ลงก็แสดงว่าการ
อืม
discount เนี่ย มัน มันจะหมด หมด เอ่อ ลดความเสี่ยงถูกไหม เพราะถ้าดอกเบี้ยมันขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย เหมือนบอนด์น่ะ เหมือนพันธบัตรใช่ไหมครับ อีกราคาบอนด์ก็ยิ่งลงถูกไหม เอ่อ หลักการเหมือนกันนะ จริงๆดู ดู ดูโรงไฟฟ้ามันก็คล้ายๆบอนด์น่ะ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวนี้
อือฮึ
เมื่อก่อนเราจะรู้สึกว่าพันธบัตรเนี่ย บอนด์น่ะ เอ่อ ปลอดภัย ใช่ไหม
ครับ
คนก็ชอบพูดว่า อ้าว หนีหุ้นไปซื้อบอนด์
อืม
คุณยุทธนาวันนี้ รอบที่ผ่านมา บอนด์เสี่ยงกว่าหุ้นอีกนะ
อืม
ผมไม่ได้พูดเล่นนะ
ครับ เข้าใจ
เดี๋ยวคุณไปดูเนี่ย ไอ้แบงก์อะไร ซิลเวอร์ อะไรเกต อะไรพวกนั้นน่ะ มันเจ๊งก็เจ๊งจากบอนด์นี่แหละส่วนใหญ่นะ
อืม
คือ เพราะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เนี่ย พอตอนดอกเบี้ยมันกระชากขึ้นเร็วอะ บอนด์มันจะลงเร็วมากเลยถูกไหม มันเหมือนหุ้นฟลอร์อะ อารมณ์อย่างนั้นเลยอะ
อืม ครับ
แต่สิ่งที่มันต่างคืออะไรรู้ป่ะ ฟลอร์ พันธบัตรเนี่ยมูลค่ามันมหาศาล มันไม่เหมือนหุ้น
อืม
คือหุ้นเนี่ยบางทีแต่ละคนก็ถือกันคนละห้าล้านสิบล้านอะไรเงี้ยแต่บอนด์นี่ไม่ใช่นะคุณเขาถือกันเป็นพันๆล้านยังมีเลยดังนั้นเนี่ย
อืม
พอเกิดเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันเกิดเป็นบอนด์วิกฤตที่ที่น่ากลัวกว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดหมายความว่าผมเชื่อว่าข้อที่หนึ่งดอกเบี้ยหยุดดีกับมูลค่าดีกับการเปรียบเทียบปันผลอันนี้ถูกไหมฮะ
ครับ ของหุ้นโรงไฟฟ้า
นี่อันนี้ข้อที่หนึ่งใช่อันนี้คือคิดแบบธรรมดาเลยนะแต่มันมีอีกสองข้อครับที่อาจจะไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับดอกเบี้ยข้อที่สองนะครับไฟฟ้าเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องยอมรับว่ามันมันกึ่งๆไปทางกลุ่มพลังงานคือโดนแทรกแซง
อืม
ทั้งค่าไฟค่าก๊าซถูกไหมมันโดนแทรกแซงพอมันถูกแทรกแซงมันก็เปรียบเสมือนคุณไปแทรกแซงอะไรอะราคาน้ำมันเอ่อ marketing margin ของปั๊มอะไรแบบเนี้ยเหมือนกันมันไม่ต่างกันเลยถูกไหมสมัยก่อนไม่ไม่ไม่มีขนาดนี้พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเวลามันกลับทิศอะซึ่งตอนนี้มันคือมันกลับทิศถูกไหม
อืม ครับ
กลับทิศมันก็กลายเป็นว่าการแทรกแซงค่าไฟหรืออะไรพวกนี้มันคงไม่ค่อยมีเพราะเพราะว่าตัวมันเองมันลงอยู่แล้วโดยธรรมชาติไงรัฐไม่จำเป็นต้องไปแทรกแซงอะไรมากแล้วไง
อืม ครับ
อ่าอันนี้คือดีนะประเด็นสุดท้ายนะครับก็คือวันนี้สิ่งที่ทำให้เอ่อเกิดการขาดทุนของโรงไฟฟ้าในปีที่แล้วหรือนะครับเกิดเอ่อการค่าไฟแพงอ่ะปีนี้ก็คือราคาก๊าซถูกไหมครับ
ต้นทุนลงใช่ไหม
ใช่ตอนนี้ต้นทุนเนี่ยลงไปเยอะเอาง่ายสุดเลยนะครับปีที่แล้วเฉลี่ยเนี่ยปอตอทอนำเข้านะก๊าซที่เป็น
อืม
แอล เอ็น จี อ่ะไตรมาสหนึ่งอ่ะอย่างไตรมาส สาม สี่ ปีที่แล้วเขานำเข้าสี่สิบกว่าเหรียญ
ครับ
ต่อหน่วยนี่แพงมากนะครับก๊าซในอ่าวไทยนี่เจ็ดเหรียญเองนะ
อืม
เจ็ดเหรียญกับสี่สิบห้าเหรียญนี่โอ้โหตอนนี้ไอ้ตัวเลขสี่สิบห้านั้นน่ะมันลงมาแล้วนะครับเหลือประมาณสิบเอ็ดเหรียญ
อืม
ดังนั้นโดยสรุปอ่ะค่าไฟก็จะค่อยๆ drop ลงต้นทุนก๊าซก็จะ drop ลงนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยน่าจะ
อืม
peak น่าจะเพราะว่าผมว่าตอนนี้แบงก์ชาติน่าจะขึ้นไปถึงจุดที่พอจะมีกระสุนละเอาไปที่พูดอย่างนี้แล้วกันจริงๆเงินเฟ้อเมืองไทยต่ำฮะประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เอง
ครับ
จริงๆมันไม่ใช่เขาจะไปปราบเงินเฟ้อหรอกเขาเขาต้องการที่จะรักษาเสถียรภาพของเงินบาทแล้วก็เก็บกระสุนไว้บ้างแค่นั้นนะ
ครับ อืม ครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะมี factor อื่นๆเข้ามาที่จะทำให้ตลาดหุ้นไปได้ครับ
ครับ ครับ ดังนั้นครับ อาจารย์รวบรวมตัวแปรต่างๆ ทั้งการเมือง ทั้งทิศทางดอกเบี้ย และอื่นๆอีกมากมายแล้วเนี่ย อาจารย์หมูมองว่าน้ำหนักหุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ย อาจารย์ให้มากกว่าตลาด เท่ากับตลาด หรือน้อยกว่าตลาดครับ อาจารย์หมู
ผมให้มากกว่าตลาดอยู่ สามสี่ กลุ่ม ไฟฟ้าคือหนึ่งในนั้น สอง คือโรงกลั่น
อืม
อ่ะ สมมุติถ้าถามว่าผมให้มากกว่าตลาดคือกลุ่มไหนบ้างแล้วกัน แต่วันนี้เรามาเจาะที่กลุ่มโรงไฟฟ้าเนาะ ไฟฟ้าคือกลุ่มที่หนึ่ง โรง โรงกลั่นคือกลุ่มที่สองนะครับ แล้วก็ เอ่อ กลุ่มที่สามที่ผมมองก็คือกลุ่มไอ้ เอ่อ retail นะฮะ แต่ retail เนี่ยอาจจะต้อง
ค้าปลีก
สักเดือนนึงอ่ะ
ค้าปลีก
สักเดือนนึงอ่ะผมว่ามันจะตามมานะฮะ
โอเค
มันจะตามมา ส่วนกลุ่มที่ผมอาจจะยังลังเลไม่เอาเนี่ยก็คือกลุ่มแบงก์
ครับ อืม
รวมๆเลยนะ อันนี้เราพูดถึงรวมๆนะ แล้วก็กลุ่ม
ครับ
telecom ผมก็ไม่เอา ยังไม่เอา
อืม ครับ
ยังไม่เอานะ
อา
อันนี้คือเป็นกลุ่มใหญ่ๆ ส่วนกลุ่มท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นกลุ่มที่ผมว่าให้น้ำหนักอยู่กลางๆ
ครับ
คือมากกว่าตลาดเล็กน้อยค่ะ เหตุผลก็อย่างนี้ครับว่ามันขึ้นมาระดับหนึ่ง
ครับ
แล้วก็กลุ่มท่องเที่ยวเนี่ย เอ่อ มันต้องรอความชัดเจนของจีน ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวจีนมาไทยเนี่ย มันมีประเด็นการเมืองเกี่ยวข้องอยู่ด้วยนะ
ครับ
มันก็เลยทำให้ตัวเลขเนี่ยมันไม่ได้ดีเท่าที่มันควรจะเป็นนะครับ
อืม โอเค นะ
ประมาณนี้
อา ให้น้ำหนักโรงไฟฟ้านะมากกว่าตลาด แล้วก็กลุ่มที่อาจารย์หมูให้น้ำหนักมากกว่าตลาด Overweight เนี่ยก็มีโรงไฟฟ้า โรงกลั่น ค้าปลีก แล้วก็มอง Overweight หน่อยๆ ก็อย่างเช่นท่องเที่ยว ส่วนที่ยังไม่แน่ใจขอดูต่อก็คือแบงก์กับ
ใช่ ไม่เอา
ไอ ซี ที
ใช่ ไม่เอา
ไม่เอาเลย ไม่เอา
ไม่เอา <chuckles> ยังไม่เอา
โอเค ยังไม่เอายังไม่เอา
ครับ
ไม่ใช่ไม่ดีแต่ยังไม่เอา
ใช่
ขอดูต่ออีกหน่อยนะครับ
ใช่ๆ
ช่วงนี้ครับ คุณผู้ชมครับ ขออนุญาต แอดมินนะครับ ฝากแจ้งครับ เอ่อ นี่เป็นเสื้อล็อตสุดท้ายแล้วนะครับ นี่เป็น เอ็ม พี Shirt ครับ ที่มีอยู่ใน STOCK พร้อมส่งหมดแล้วหมดเลยนะสำหรับ เอ็ม พี Shirt ดำส้มและสีน้ำเงินเหลืองนะครับ จากราคาปกติ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท เหลือตัวละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บวกค่าส่ง สามสิบ บาท เป็นราคาสุทธิ สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท ทั้งสองสีเนี้ย เบอร์ M ถึง เอ็กซ์ แอล สองสีเนี้ย สามร้อยเก้าสิบเก้า บวกค่าส่ง สามสิบ บาท เป็น สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท แต่ถ้าซื้อรวม สองตัว ราคาจะเป็น เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาท และจัดส่งฟรีครับ ส่วนถ้าเป็นเบอร์ตั้งแต่ สอง เอ็กซ์ แอล จะราคาตัวละ สี่ร้อยห้าสิบ บวกค่าส่ง สามสิบ บาท เป็น สี่ร้อยแปดสิบ แต่ถ้าซื้อ สอง ตัวก็จะเหลือ เก้าร้อย บาท จัดส่งฟรี ย้ำว่าหมดแล้วก็หมดเลย นี่คือสินค้าที่อยู่ใน STOCK และพร้อมส่งนะท่านที่สนใจอยากจะมี เอ็ม พี Shirt ไว้เป็นที่ระลึกและเป็น Limited Edition จริงๆนะครับ สนใจเชิญติดต่อโดยตรงกับทางแอดมินได้เลยนะครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ พิมพ์สัญลักษณ์ตัว เอ เอส ไอ แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัว